นี่นะครับบ่อโฟร์โมสต์ ฟิชชิ่งเริ่มแล้ว
พร้อมหรือยังครับพร้อมยังข้างหลัง ยังนะต่อช็อกันอยู่ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเรามีรางวัลปลาใหญ่แจกนะครับน้ามีอะไรรางวัลปลาใหญ่สุดรับกี่ร้อยนะ
ใหญ่สุด ใหญ่สุดหนึ่งรางวัล
รับสามร้อยเหรอ
ครับ
ใหญ่สุดรับรางวัลสามร้อยนะครับเล็กสุด รับสามร้อยนะครับ
แล้วก็มีปลา
และและปลาในนวลจันทร์เหรอ
ปลานวลจันทร์ทะเลมีตัวเดียว
นวลจันทร์ทะเลรับห้าร้อยนะครับมีหนึ่งตัวหนึ่งตัว
มีตัวเดียวทั้งบ่อ
มีตัวเดียวทั้งบ่อ
ใช่สุดสี่ประตู โฟร์โมสต์ ฟิชชิ่งนะครับเริ่มแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราเนี่ยโอ้ยวิ่งเข้ากระชังเหรอ
<laughs> วิ่งเข้ากระชังเลย
ระวังพร้อมยัง
ดูนะครับน้ำบานครับอือหือไหลสวยๆขึ้นอีกแล้วครับ น้ำเดือดอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้ว
โอ้ย มีตัวตักไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
นู่นนู่นนะที่แบบ ขอท่าหน่อยนะเห็นไหมขอไป เออฟังมันมาขัดถึงคอไม่มันอย่างนี้นี่เอง
โอ้ มีไซส์อยู่ อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเต็มหลอด
ตักเลยนะ
จุกกระชังจุกกระชังเดี๋ยว
อ๋อ
อันนี้นี่นี่นะ จุ่มไว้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 จุ่มจุ่มไว้จุ่มอยู่
โอเค
ไอ้ยา ใครบอกอ้วนปลาบิ่มวะ
ไม่บิ่มแล้วเนี่ย ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โตหน่อย ไปอยู่เว้ย โอ้ยนิดเดียวนะเนี่ยไอ้นี่ว่าที่คีบที่คีบแปลว่าเนี่ยอ๋อ
เอามีตัวตักไหมครับเนี่ย ไม่มีเหรอ เดี๋ยวมีใครมีตัวตักไหม
นี่ตรงนี้
อุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่นี่ตัวนี้
ไม่มีอีก อ๋อครับ ครับสายใหญ่ขึ้นแล้วครับโอ้ย เฮ้ยอันนี้มัน โอ้ย สายสวยๆเลย
เฉาก๊วยค่ะ
ขายได้เปล่า
ได้ เฉาก๊วยไหมคะพี่
ให้ฟรีเปล่า
แอดแดก
อมอมหมดแล้วมั้ง
เออแม่งมันไม่ไม่มีตึกไม่มีตักเลยเลย
เต็มหลอด เออสุดซอยอ่ะ ไหนตัวบา ที่ลายฟัน
กระดีกระดี
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงจริง
ที่
โกหกทำไมอ่ะ
นี่อะไร
ชาคิดสีขาว
อีกแก้วอะชาคิดอีกแก้วเหรอ
ชาคิด
ไปโยนทิ้งเลยไหมชาคิดเนี่ย
โอ้ย
มิดคอมิดคอใครโทรมา
ดูมีหางว่ะ
<laughs>
ไปโยงไปมาที่ไม่ได้ปลา
ขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ โอ้ยสวยครับสวยสวยสวย
โอ้ยข้าพาปลามาด้วย
โตเลยเป็นไง
ให้ตัวตักอยู่นะ
ได้จ้ะ น้าก็น้ำเสีย นิ่งนิ่มอยู่นะเดี๋ยวนะนิ่มอยู่นะ
ไม่ได้หรอก
ปกติงัดตึ้ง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 ขึ้นไปแล้วแบบนี้
ไปดูมันไม่หลุดลงตะขาบ ช็อกขาด เดี๋ยวดูช็อกกูดิไอ้เหี้ยมันอยู่แค่เนี้ย หน่อมแนมชิบหาย
อ้าวเฮ้ยครีมไปไหนวะ บีจัดการหน่อยเด้
วีเคลียร์แล้ววีแม่งตัดสายเลยโชว์ ปัดไส้เขาบอก
เก็บเลยเก็บเลยเอาไปหมดเลยเอากลับบ้านให้หมดนะครับ โอ้ยเรื่อยๆนะครับโอ้โหเดือดแล้วครับ
ใสสวยๆครับใสสวย
เดือดเลยไม่เดือด
น่าจะเดือดวันนี้น่าจะเดือด
อาจารย์อยู่น้ำตื้นได้ไงวะอาจารย์อาจารย์นี่
<laughs>
โอ้ยพี่ ใหญ่ไหมนะ
โลประมาณ ก็พอสมควรใหญ่อยู่นะตัวนี้ก็
โอ้ยหลุด โอ้นั่นขึ้นแล้วดูข้างหลังดู <laughs> เอ้า ครับขึ้นเรื่อยๆครับ เอาเอาแล้วเอาแล้ว เสียงอะไรวะ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว มันมีที่ตักป่ะเนี่ย
ไม่มีครับ
เอา
เดี๋ยวเคลียร์เปล่าครับ
โอเคโอเคโอเค อุ้ยใหญ่เว้ย อุ้ย เดี๋ยวให้น้องก็ตักให้
อ๋อครับผมครับ
โอ้ โอ้ขอบคุณครับ เนี่ยช่องตรงนี้ว่างเนี่ยไม่เข้าเอาเอาแล้ว <laughs> เดือดเลยครับเดือดเลยครับ โอ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยขึ้นกระจายเลยเนี่ย ทีมงานต้มเล้งได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ห้าตัวเลยครับ
ห้าตัวแล้ว
เฮ้ย เอาแล้วก็ขึ้นแล้วครับผม
เอาเอา
โอ้โห
หัวบ่อครับ มาแล้วมาแล้วใหญ่ไม่ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่
ปลาอะไรเนี่ย
ข้างหลังเป็นไง
เฮ้ย
เอ้ย ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วครับ
เฮ้ยมันมีสวิงตักป่ะเนี่ยโอ
โอ้โห้
ย
นี
ตัวแรกครับ
่
ขึ้นยังครับข้างหลังขึ้นยังครับ
ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัว
โอ้โหครีม
ข้างหลังยังเงียบอยู่เลย
ต้องขึ้นเลย
เงียบเลย
นู่นนู่น
ดู ข้างหลังเงียบเลย
ครับลุกลุก
ข้างหลังขึ้นไหมครับนะ
กำลังดีว่ะ
ทีมงานนาโตต้มเล้งครับต้องหามาเลยครับ
ตอนตกไม่คิดนะ ไม่คิดถึงตอนเอากลับ
<laughs> อีกนิดเดียวถึงรถแล้ว
จะขาดแล้ว
<laughs>